สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ตอนนี้ประมาณ สองทุ่มยี่สิบนาทีวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับที่พักแถวนนทบุรีนะครับ ระหว่างทางก็มาแวะตรงเติมน้ำมันนะครับ ที่ปั๊มบางจากเกษตรนวมินทร์มีร้านราเมง ชื่อโอซาว่า ราเมงนะครับ ผมก็หิวนะครับ ก็เลยลองสั่งมา นี่คือเมนูโอซาว่า ราเมง เมนูนี้เลยครับ เขาบอกว่า เป็นราเมงซุป โชยุผสมกับน้ำมันพริก สูตรเพิ่มความเผ็ดโดยท็อปปิ้งคาระ มิเนชิอ่ามาดูตรงนี้เลยดีกว่านี่ฮะ เป็นเส้นสดนะครับ สนุน มีหมูมีไข่ ชามนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ดูน้ำซุปครับ น้ำซุปร้อนสดชื่นเลยนะครับ ดูเส้น อืม เส้นจะนุ่มมากนะฮะ สาหร่ายเยอะ เขาให้มาเยอะพอสมควรเลยนะฮะ ตอนแรกผมมาจะทาน เค เอฟ ซี แล้ว แต่เบื่อ เดี๋ยวกลัวเกาขึ้นด้วย ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศทาน ราเมงร้อนๆ ก็คือก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นเนี่ย เคยไปทานที่ราเมงญี่ปุ่นครั้งหนึ่ง หกปีก่อน ก็คือก็เหมือนก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเราอาจจะมีความหลากหลาย น้ำซุปเขาจะต้มนานนะฮะ นี่ร้อนมากเลย มีความเป็นอาหารญี่ปุ่นบ้างนะฮะ คือบางทีร่างกายเหนื่อยๆอยากพักผ่อนเนี่ย ได้น้ำซุปมันก็จะสดชื่นขึ้น อ่ะ โอซาว่า ราเมง เดี๋ยวแฟนรายการที่มานะครับ ผ่านมาทางเกษตรนวมินทร์มาเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากเกษตรนวมินทร์นะฮะ ที่มุ่งหน้ามอเกษตร ลองแวะชิมดูนะฮะ อันนี้มีชิ้นแบบเบคอนนะ เนื้อนุ่มดีนะครับ หายเหนื่อยเลย แล้วก็ไม่หนักเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะนอนละ ฟุตบอลคู่ เกาหลีใต้กาหน้าก็กำลังเตะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะแปะ Google maps ไว้ ในใต้ลิงก์นี้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามชมช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ